อันนี้เป็นแปลงผักที่ทดลองปลูกโดยใช้กาบมะพร้าวสับนะคะ ผสมกับดินแล้วก็คลุมฟาง สารอาหารหลักที่ให้ก็จะเป็น PSB แล้วก็ปุ๋ยหมักสูตรวิศวกรรมมิตรแม่โจ้หรือว่าปุ๋ยหมักเม็ดพริกกอก อันนี้จะเป็นกลิ่นโอ๊กนะคะ แล้วก็ mini cos ที่เห็นใบหายๆไปคือเลาะใบไปลองกินดูค่ะว่าขมไหม แล้วก็จะเป็นหัวคือเป็น butterhead นะคะ แล้วก็จะมี red oak ตรงนี้ก็ที่หายไปเป็นเพราะว่าโดนหนอนกระทู้กับหนอนที่เป็นขนๆแต่ไม่ใช่บุ้งอะค่ะกิน ก็เลยคิดว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยอยู่กับพื้นแล้วหนอนขึ้นง่ายก็น่าจะต้องลองยกแคร่ดู เป็นการแก้ปัญหา แต่รู้ว่าใช้กาบมะพร้าวสับใช้ได้ ตอนนี้มายกแคร่ก็คืออันดับแรก ก่อนที่จะตั้งแปลงนะคะ ก็วิดน้ำเข้าไปให้ดินนิ่มก่อนนะคะ แล้วก็ขุดดินบางส่วนขึ้นมา เพราะว่าดินเนี่ยเป็นดินที่เก็บไว้นานค่อนข้างจะมีอินทรีย์วัตถุอยู่สูง แม้จะมีสีแบบเป็นเหมือนกับเม็ดฟางข้าว ก็คือตัวดินเนี่ยยังร่วนพอสมควรก็เลยขุดไว้ก่อน พอเกิดว่าตั้งแปลงเนี่ยจะอีกนานเลยกว่าจะใช้ดินที่อยู่ใต้แปลงผักสลัดก็เสียดายค่ะ ตรงนี้ก็ขุดลงไปเท่ากับปริมาณที่เราจะใช้ผสมกับกาบมะพร้าวสับนะคะ ทีนี้เวลาดินนิ่มเนี่ยขุดเข้าไปแล้วยกขึ้นมาเป็นก้อนอย่างเงี้ยจะง่าย
ดินก็จะเป็นสีดำๆนะคะ ก็คือมีอินทรีย์วัตถุอยู่เยอะ ไส้เดือนก็จะชอบมาอยู่นะคะ เวลาทำแล้วก็ระวัง
วางอิฐบล็อกเป็นขาแปลงเสร็จแล้ว
ใช้อิฐบล็อกทั้งหมด 20 ก้อน ใช้ฝั่งละ 10 ก้อนนะคะ ก้อนหนึ่งรองอยู่ที่พื้นและอีกก้อนหนึ่งก็คือตั้ง
ใช้แปกัลวานาย 2 เส้นนะคะ ยาวเส้นละ 6 เมตร วางบนอิฐบล็อก แล้วก็ปูกระเบื้องหลังคาทั้งหมด 13 แผ่น อันนี้เป็นกระเบื้องเก่านะคะ ที่เลาะมาจากหลังคาที่ไม่ได้ใช้
แล้วก็ตอกไม้ไผ่นะคะ ทำโครง
แล้วก็ปูผ้าใบนะคะ จะเป็นผ้าใบ PE ที่สำหรับคลุมหญ้านะคะ แล้วเราก็แบ่งเป็นล็อก ล็อกละประมาณ 2 เมตร ทั้งหมด 3 ล็อก ใช้มัดโครงไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะใช้ลวดเย็บนะคะ เป็นแปลงด้านข้าง เสร็จแล้วก็เริ่มปักไม้ เป็นปักไม้ทำโครงหลังคา เพราะว่าเดือนเมษาอากาศร้อนมาก แล้วก็ติดสแลน เป็นแบบสแลน 50% นะคะ ตอนนี้ก็ได้นำ กาบมะพร้าวสับใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยดินสีขาวๆคือทริปโตฟาดนะคะ
วิธีใช้ที่ถูกควรจะนำมาผสมน้ำตามฉลากด้านหน้านะคะ แต่พอดีซองนี้อาจจะใกล้หมดอายุแล้วก็เลยโรยลงไปเลยค่ะ
แล้วทีนี้เราก็จะทำการรดน้ำนะคะ เพื่อจะเลี้ยงเชื้อไว้ในตรงนี้ก่อน ป้องกันไม่ให้พวกหนอนมาอาศัยอยู่ ตรงนี้ก็เป็นกาบมะพร้าวสับอีกแปลงหนึ่งที่ยังไม่ได้ใส่ดินก็เลยโรย ตัวทริปโตฟาดลงไปเลย แล้วเดี๋ยวเราจะรดน้ำให้เขามีความชื้นหน่อย ไม่อย่างนั้นผงทริปโตฟาดก็จะฟุ้งเวลาที่เราคลุกนะคะ พอรดน้ำเสร็จเราก็มาคลุกให้เขาเกลี่ยให้อยู่กว้างขึ้นนะคะ เพื่อให้มีเชื้อ อยู่ กระจายมากที่สุด คลุกแล้วก็เกลี่ยให้เรียบๆนะคะ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มๆ เพื่อฝึกให้กาบมะพร้าวเนี่ย เก็บความชื้นอีกรอบหนึ่ง ทางนี้รั่ว ตรงนี้ที่รดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะไม่เห็นทริปโตฟาดสีขาวแล้ว เป็นแปลงแรกนะคะ แต่ว่าต่อไปเราต้องทำให้ดินเนี่ยเรียบ เพราะว่าตรงนี้ยังเป็นก้อนอยู่ ก็คือต้องใช้วิธีการสับ จะเป็น ใช้จอบมืออันนี้นะคะ เวลาสับให้ใช้จับสองมือนะคะ เพื่อว่าผ่อนแรง แล้วพวกเศษหญ้าเศษใบไม้ที่ใหญ่ๆเนี่ยมันจะขวางการรดน้ำ เราก็จับออก แล้วก็สับอย่าแรงมาก เพราะข้างล่างเนี่ยจะมีกระเบื้องแล้วก็ผ้าใบเป็นผ้าใบ PE อะค่ะ เป็นผ้าใบคลุมหญ้า แต่ว่าน้ำซึมผ่านได้ มันก็ขาดได้นะ แล้วก็ พอเราสับเสร็จเราก็เกลี่ยให้เรียบค่ะ เกลี่ยเรียบร้อยเสร็จปุ๊บก็ คลุมฟาง หรือใครจะโรยปุ๋ยหมักก่อนก็ได้ อย่างปอมจะลด PSB ก่อนแล้วก็คลุม
ตอนนี้ก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ